ได้ได้ ผ่าน
ผ่านนะผ่านเลยหิว
ผ่าน
นะ
แซ่บนะลาบปลา
อืม
เอกทำกับข้าวสุดยอดเลยว่ะ
สุดยอดเลย
อืม
กินข้าวกันครับ บรรยากาศเป็นไงไง
ผ่านผ่านผ่านเนื้อหวาน
หำหมอกหำหมอก
หวานไหม
หามออกวะ
อืม
มันแสบ ตรงหำนี่แหละ
เอออย่า อืม เอ
ครั้ง้แรกเลยนะตาก้อยว่า
ย
อร่อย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 
ได้
ลาบปลาแดงอ่ะ
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
ไงไง เย็นนี้กินข้าว
ต้มยำอร่อยอ่ะเนี่ย
เนี่ยตักไปเลยตาตักไปเลยตักไปเยอะ
อืม
มันจะเหลือ
พอแล้ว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 
แล้วปลาแดงเนี่ยเทพ
มีทั้งต้มยำนะครับ
ปลานิลเนี่ยไม่คิดสายเลย
นะ มีกับ ผัก
ลาบปลาแล้วก็ก้อยนะครับ
กาดจิ๋วนะเอกนะ
เออผักกาดจิ๋วเนาะ
อื ม
ล้ำก็จะ
ลำเจ้าลำขนาดลำแต่ลำว่า
ล้ำล้ำ อุ้ย
อีกอ่ะหม้อขนาด
เอ๊ะ <laughs> อืมอีกอะ ครัวในป่าครัวป่าไผ่
โอ้ปลาไป
ผมนุ่งกับ
ติดตามอยู่
เออ
กินข้าวครับกินข้าว ข้าวมี หุงแค่นั้นน่ะ
อืม พอแล้ว
ข้างล่างก็มีข้าวหม้อไปเลย
พอแล้ว กินละแล้วหมดแล้ว
อืม ตกปลา ตกปลาก็เก่งทำกับข้าวก็เก่งบ้าเก่งทุกอย่าง
หาที่ไหนไม่ได้น้องไต
อืม
รอแล้ว
มีในหนึ่งเดียวในโลกอ่ะ
เออ
อันนั้นก็
อืม
มีหนึ่งเดียวในโลก
เก่งอยู่ดิ
เล่นดนตรีก็เก่งเล่นได้ทุกอย่างเลยนะ
อ่ะ
ดนตรีเล่นได้ทุกอย่าง
อืมเขาเห็นอยู่เมื่อวานไลฟ์สดอยู่
ครับกลองก็ตีได้
อืม
กีตาร์พิณ
อืม
เป่าปีเป่าคุย
มาครบเนาะ
มาได้ทุกอย่าง เปียโนก็ได้
แต่ใช่ป่ะ
คนอะไรไม่รู้
งานผัดผล
ยังดียังเป็นคนอยู่
คนเขาเก่ง คนเขาเก่งเนาะ มามามา
อยู่ผิดที่ผิดทางเฉย
อืม
อืม
เป็นเคยทำร้านอาหารนะเนี่ย
อืม
ผมรถหมดยังใส่ไปด้วยนะซื้อของรถใหม่ด้วยหมดแล้ว
ไอ้ยังอยู่รถ
อ่า ของรถหมดแล้วนะซื้อใหม่
อืมแหนมเมื่อวานน่ะอร่อย
เอาไม่เหลือเหรอ แหนมอ่ะ
โอ้นี่จืดไปหน่อยกินไปกินมาจืดป่ะ
อืม
อะไร เออกาแฟมีว่ะในห้านมีกาแฟอยู่ว่ะ
มี
เออกาแฟ
มีเอ็มร้อย
มีนะ นี่นะ
คาราบาวนี่ไม่ได้กินเลยมั้งเนี่ยซื้อคาราบาวมา โหลนึงเนี่ย
เต็มแม็กอยู่เลย
เต็มเลย
ก็กินอันนั้นไปอ่ะยามันก็เลย
อ้าว
มันเลยจุกติดคอเนี่ยกินอะไรไม่ได้เลย
นี่ กินยานี่กินทุกอย่างขนม
อืม
น้ำเนอะ ไม่เห็นเป็นไร
เบียร์ซื้อมาได้กินป๋องเดียวเองนะ
ก็ไม่ได้
เออ
เออผมก็ไม่ได้
ป๋องเดียวก็กินไม่หมดอ่ะ
อื อืม อืม ยังกินอยู่เลย ยังดิ้นอยู่เลยปลา
น้ำก็บ่ได้อาบ
เออลืมบอกให้ต้มปลาสาก
อืม
กิน
เฮ้ยนี่เอาเนื้อไปทำไอ้นี่ก็เลยเอาส่วนที่เหลือมาต้มยำเออ
สู้ไข่แดงไม่ได้ ไอ้ของอย่างมีประโยชน์ใช่ไหมไปทิ้งก้าง
อืม
อืม
มันนะ
เสียบ อยากไอ้นั่นอย่างเดียวเลย ตื่นมาก็จะร้องกินอย่างเดียวเลย
<laughs> อืม
หัวมันใช้ได้นะ อร่อยอยู่นะ
นี่ไส้มันเหรอวะเอก นะ
ใช่
นี่ไส้มันนะ
ใช่มันนะ
เป้กินเนาะ
อิ่มละ
บ้า
อยากกินเอ็มละ อยากตกปลาแล้วฟังไผ่แล้ว
เฮ้ย ไส้อร่อยว่ะ
อืม
จะเอาปลาสีขนน่ะ
หอม
อืม
เอาอย่างเดิม
เนี่ย อันนี้มันอร่อยตาย
เอาเอ็มก็ได้
ไอ้คาราบาว
เอออันนั้นเอาอย่างมาเตะเนี่ยก็ได้
มากินน้ำกันครับ
น้ำนี่รู้
อันนี้ใบผงชูรส บ่
ใบชายา
ที่บ้านเรื่องผงชูรสอ่ะ
เป็นยา
ครับ
ใส่หม้อปรุงหม้อไฟผมก็ใส่นะหม้อไฟใส่ทุกที่
อืม
ใบชายงชายาเนี่ย เป็นยา
ใบอะไรนะ
แม่ปลา ใบชายา
ใช้ยา ชื่อมันจริงๆอะนะ ที่บ้านเรียกผมใบผงชูรส
ใช่ บางคนก็เรียกคะน้าเม็กซิกัน
อ้าวไปนู่นอีกแล้ว
เขาชื่อมันอ่ะ ชื่อจริงๆคะน้าเม็กซิกัน
อืม เหรอ
ปักยังขึ้นเลยตัดไม่ได้
มันมาจากตระกูลจากประเทศไทยหรือมาจากที่อื่น
น่าจะมาจากต่างประเทศ
อืม
แต่ก่อนไม่เคยรู้จักนะ
ใช่ไม่ใช่ของบ้านเรา
ไม่มีอ่ะ ผมยังตอนผมเป็นเด็กผมไม่รู้เรื่องเลย
เอาไตโทษทีนะครับ
ไหน ไหนโทษเด้อ
เอาเบ็ดให้
ชายแดงจงเจริญ
ต้มยำ
เอกได้เอาเบสโซกมาด้วยว่ะ
อืม บอก FC ทางบ้านนี่
เอาวะล่ะ มีอยู่
มาลองบรรยากาศครับสุดยอด
เอาอะไร
เบ็ดโซ
อืม
ฮะ
ธรรมชาติสุด
เบ็ดโซตัวเล็ก
อ่ะ
ๆปลาอร่อย
มีเอาไหม
อ่ะ ความสดของปลา
ชายแดงจงเจริญ
ไม่ใช่เบ็ดโซของตานะของปลาสองเงี้ย
ความสดของปลา มันอีอย่างตกเองทำเองกินเองโอ้ย
อร่อยอร่อยครับอร่อยรับประกัน
อืม
เอาเบสโซก
ในกล่องดำอ่ะ
อะไรจะสดขนาดนี้โอ้โหเอาแล้วครับ
มันก็ใช้ให้ผัวมันผูกให้อีกหรอกตาไม่ต้องไป ถือมันหรอก เดี๋ยวก็